อุ้ยหรอมันเอาแชทด้วยหรอ เอาแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะ กับเช้าวันเสาร์ เช้าหรือยังเอ่ย ก็เราก็ตื่นแต่ตี 5มาทำ quest เวล108ก็ยังไม่จบนะคะ วันนี้ลอง test ระบบเพื่อที่จะไป โชว์แชท โชว์วิดีโอแชทนะคะ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูดีกว่า ว่ามันจะขึ้นยังไง ถ้าได้นี่คือเก๋เลยนะ เดี๋ยวขอลอง มอนิเตอร์นี้ดูนิดนึงดีกว่า เสียงอาจจะได้ยินไม่ค่อยถนัดเนาะ มันต้องยกขึ้นมาอย่างเงี้ย มันถึงจะได้ยินชัด ไม่อยากพูดเสียงดัง อยากลองพิมพ์ในช่องแชทว่ามันจะขึ้นยังไง ถ้าขึ้นได้นี่คือลดเลยนะ แล้วทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นที่ Ragnarok หรือว่าเป็นที่จอภาพของพี่โปโล ยังไง เดี๋ยวเอามือถือมาดูดีกว่า สักครู่นะ อยากเห็น ต้องลองพูดว่าเอาแชทขึ้นจอเนาะ เป็นมาสั้นๆนะ มาลองเอาแชทขึ้นจอดูเฉยๆ เนาะว่ามันจะเป็นยังไง อยากรู้ นี่ไงมีแชทจริงๆด้วย ทดสอบพิมพ์ค่ะ มันแสดงผลไหมอะ ข้างบนข้างๆ มีขึ้นมาไหม อาจจะนานนิดหนึ่ง เหมือนจะมีขึ้นมาปะ ขอดูสิ นี่ไง นี่ไง ชัดมากจริงๆด้วย แต่มันก็ไม่เห็นเนาะ มันดูตัวเล็กมาก มันมีขยายหน้าจอยังไงไหม แต่ถือว่าได้ลองระบบใหม่เนาะ ลองเอาแชทขึ้นหน้าจอดู แต่ว่า เราจะขึ้นยังอยากให้มันขึ้นแต่แชทอะแบบในหน้าจอ แต่ได้อยู่ เดี๋ยวลองเอาไปเล่นกับ CherBomBay วันจันทร์อังคารดีกว่า วันนี้ก็มา test แบบ สั้นๆเนาะ เพราะว่า อยากเห็นเขาติดตั้งว่า OBS ดึงแชทขึ้นได้ ก็เลยอยากลองดู นี่ดูสิ ขึ้นแบบนี้ ไม่ได้อะ ถ้าเอาขึ้นมันก็ใหญ่ครับจอเวอร์ แต่ต้องหาวิธี ทำให้มัน หาวิธีทำให้มัน โชว์แบบ transparent โชว์แค่ text ในแบบขึ้นในเกมเรา อันนี้น่าจะเก๋กว่า เห็นเขาทำกัน แต่ทางเราก็จะเน้นที่คอนเทนต์นะคะ เน้นที่คอนเทนต์จับสุลต่านนะคะ เดี๋ยวลองดู ทำไมวาร์ปมันขึ้นมั่วอย่างเงี้ย <laughs> หรือมันเป็น quest ของเลเวล108โอเค ยังไงขอลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้ เพราะว่าเป็นการลอง test ระบบเฉยๆเนาะ ลองดึงแชทขึ้น แต่ว่า มันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าจอมันค่อนข้าง เอ๊ะ หรือว่าต้องซูม เราจะต้องซูมเหรอ คือบนจอจะมีจอเกม หน้าของ ป้าบอมเบย์ แล้วก็หน้าของเรา เราก็จะมีแชทอีก ก็จะไม่เห็นเกมแล้วนะ หรือว่ามันเน้นพูดคุย เน้นพูดเน้นคุยเหรอ มันอาจจะได้นะ เน้นพูดเน้นคุยนะ เป็นเน้นเป็นพูดเป็นคุยเนาะ ใครที่ยังไม่เข้ามาก็พิมพ์ทักทายกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้มาแป๊บเดียวแหละอยาก test เฉยๆว่าระบบแชทมันจะขึ้นยังไงบ้างเนาะ เหมือนเชอร์บอมอนนะ on ข้างนอกเชอร์บอมอยู่ข้างนอกแน่นอนเลย ถ้างั้นขออนุญาตลงแชทก่อนนะคะทุกคน